ค่ะคุณยายเดินผ่านชั้นสี่คุณยายเห็นอะไรบ้างคะ
เดินผ่านชั้นสี่ ก็เห็นปู่ ทีแรกเห็นปู่ก่อน
เห็นปู่
ปู่เขาตายไปได้หกปีแล้ว
ค่ะ
เขาเขาก็เลยถาม แม่สมบูรณ์ว่า อีนางมึงมากับมึงมาอะไร มันบอกว่าเขาเอามา ก็เห็นปู่ ก็เลยบอกว่า ไอ้ลูกมึงอยู่ไง ลูกก็อยู่บ้านเขาบอกว่าเขาไม่ให้มันร้องไห้ ทีนี้ปู่ก็บอกว่าถามบอกว่าเขาตัดสินมึงหรือยังยัง แกก็บอกว่าไปรีบรีบไปตัดสิน ก็นี้มันจะมันมันเป็นไปเป็นห้องไห้ห้องมันนี่เป็นประลำเพียงเป็นนอนเรียงกันเรียงกัน พวกเขาปฏิบัติธรรม เห็นปู่ปู่แกปฏิบัติดี
ชั้นสี่คือคนที่ปฏิบัติดีใช่ไหมคะ
ใช่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
ค่ะ
วิญญาณดีวิญญาณที่ชั่ววิญญาณที่ดีที่จะไปจุติเกิด มาเลือกพ่อเลือกแม่เลือกคู่เลือกทีมเลือกผัวเลือกเมียคืออยู่ชั้นสี่หมดในโลกนี้
ลักษณะคนที่อยู่ชั้นสี่อยู่ยังไงคะ
มันก็เหมือนกับบ้านเราอย่างนี้แหละแต่ว่ามันพวกปฏิบัติธรรมมันจะอยู่รวมกันก็มี นอนของใครของมันเหมือนกับเรามาปฏิบัติธรรม
ค่ะ เป็นห้องเป็นช่องไหมคะ
เป็นมันไม่ได้เป็นช่องเป็นรวมกันเลย
เป็นรวมกัน
รวมกันแต่ว่ามันเป็นของหญิงของชาย
ค่ะ
ไม่ได้รวมกับผู้หญิงผู้ชายอยู่ส่วนผู้ชายผู้หญิงอยู่ส่วนผู้หญิง
ค่ะ คุณยายเดินผ่านเขาทำอะไรกันคะนั่งนอนหรือทำอะไร
เขานั่งปฏิบัติ
นั่งปฏิบัติธรรม
เพราะว่าช่วงวันพระจะมีพระมาลัยมา มามาบรรยายธรรมให้เขาฟัง
อ๋อคืออยู่ชั้นสี่นี่คือปฏิบัติธรรม
วิญญาณเขาค่ะวิญญาณที่ชั้นสี่
ค่ะ
พวกนี้
ทำดีปฏิบัติธรรมในชั้นสี่
เขาทำดี จ้าถึงเขาจะได้พ้นจากการบางคนเขาปฏิบัติดีแต่เขาขาด
ค่ะ
ขาดในการให้ทานก็มี การให้ทานนี่คือว่ามันไม่เท่ากันทานมากทานน้อยทานถึง แบบยังไงล่ะ แบบความพึงพอใจอย่างนี้ บางคนก็ทานเพื่อเอาหน้าก็มีอย่างนี้มันเป็นทุกข์แต่การปฏิบัติดีอย่างนี้มันก็มีหลายอย่าง บางคนทานดี ปฏิบัติก็ดี อาหารทำมาทำทานอะไรก็ให้ให้ว่าเป็นของดีเนาะ เป็นหลอดฟืนหลอดไฟเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นของเราของเขาก็ทำดีอันนี้คือเขาเรียกผู้ปฏิบัติดีสมบูรณ์ เพราะว่าชาติต่อไปของเขาไม่ได้อึดได้อยากเขาอยากอะไรเขาก็ได้เขานึกอะไรเขาก็ได้เพราะว่าเขาคือบุญเก่าบุญเขามามีแล้วบุญใหม่เขามีแล้ว เขาสร้างไว้แล้วเขาไปเขาไป นั่นของเขา เวลาเขาจะมาเกิดชาติใหม่ เขาก็จะได้เลือกคู่ คือช่องช่องหนึ่งมันจะเป็น มันจะเป็นผู้ปฏิบัติดี
ค่ะ
ช่องสองปานกลาง ช่องสามเปรต
อ๋อแล้วก็คือชั้นสี่นี่คือผู้ปฏิบัติดีส่งมาจากโทษเบาชั้นหนึ่งมาชั้นสี่ ค่ะ
เขาโทษออกมาจากไอ ออกมาจากชั้น โทษเบามาจากชั้นหนึ่งมามาอยู่ชั้นสี่โทษเบาไม่ได้ปฏิบัติก็อยู่คนละไฟกันอันนี้สำหรับพวกปฏิบัติ สำหรับพวกบำเพ็ญศีลภาวนาถึงจะโทษเบาไม่ได้ไม่ การปฏิบัติไม่มีอยู่คนละที่
ค่ะ
ไม่ได้มารวมกัน อันนี้ที่คือไปเห็นมาไม่ได้มารวมกัน อยู่คนละที่ ไม่ได้รวมกันเลย
คือโทษเบาแล้วเป็นคนที่ปฏิบัติธรรม
ใช่
ก็เลยมารอที่ชั้นสี่มาปฏิบัติธรรมที่ชั้นสี่
จ้าพวกนี้ได้ฟังพระพระมาลัยจะมาเทศอยู่ทุกทุกวันพระ
ค่ะ อ๋อ
เทวดามาเทศให้ฟังทุกวันพระ
ค่ะ
เวลาถึงเวลาหมดอายุไข ที่อยู่อยู่บนชั้นสี่แล้วเขาจะส่งวิญญาณลงมาเกิด เลือกพ่ออะไรพ่อแม่เขาก็เอาบุญบุญเอาคุณสมบัติเสมอกัน คือว่าคุณจะเป็นคนจะเป็นพ่อเป็นแม่เราเป็นจะเป็นพ่อเป็นแม่คนวิญญาณที่ดีๆเขาจะหาคนดีๆมาให้ แต่ก็ได้พ่อแม่ดีได้คู่ดี เอาบุญเสมอกัน
ค่ะ
ไอ้ที่เราได้คู่ไม่ดีได้อะไรไม่ดีนี่คือเรามาใช้กรรมตั้งจิตอธิษฐานให้มุ่งมั่น ไม่วอกแวกปรงวางให้มันได้
ค่ะ
ลดความโลภลดความโกรธลดความหลง
ค่ะ
ให้มันได้
ค่ะ นี่ค่ะนี่คือชั้นสี่
การปฏิบัติ นี่คือชั้นสี่พวกปฏิบัติดี
ค่ะ ปฏิบัติดีเจออะไรบ้างนะคะ
ชั้นสี่ ห้องห้องหนึ่งมันจะเป็นผู้ปฏิบัติดี
ค่ะ
ห้องสองปานกลาง
ค่ะ
ปานกลางคือพวกไปไปวัดเอาเอาอยู่ความอยู่ในบ้านไปพูดที่วัดเดี๋ยวก็ ไปพ่อไปพูดเรื่องลูกเขยลูกสาวดีไม่ดี ไปพูดกันจอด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 เดี๋ยวกัน เวลา พวกปฏิบัติดีอาหารเนี่ยดูคนมาปฏิบัติเนี่ยมีอะไรเพิ่งก็ฉันอันนั้นเนี่ย ตอนปฏิบัติ บางบางครั้งแต่งมาจากบ้านอันนี้ให้พระอันนี้คือเรากิน บางคนเพิ่นไม่ไม่ออกไปเอาอาหารด้วย คือไม่ไปแย่งใครบางคนก็เอาแล้วก็โลภเอาหลายเอาเกินตัวตายใหญ่กว่าท้อง นั่นแหละคือผู้ปฏิบัติไม่ดีแล้วบำเพ็ญก็บำเพ็ญอยู่แต่ปฏิบัติไม่ดี
อืม ค่ะ
เราเอาอาหารเราต้องดูให้เอาพอดีเราจะกินหมด ไม่ใช่ว่าเอาจะเผื่อลูกเผื่อหลาน ไม่ปรุงไม่วางนี่โลภจะเอามาบ้านไม่ได้ คนนี้ไม่ถือว่าเป็นคนปฏิบัติแล้ว คนให้ไปปรุงไปวางนี่มาพวกนี้ไปโลภไปเอา ไม่ได้ไปวางไปเอาถ้าพวกไปวางคนมีอะไรมันก็เอา ฉันยังไงก็เอาฉัน
ปล่อยวางแล้ว
ที่ปล่อยวาง
ค่ะ
ช่องที่สาม
ค่ะช่องที่สาม
ช่องที่สามอยู่ชั้นสี่
ค่ะ
พวกนี้เปรต อันอันนี้ฉันฝากฝากของไปวัดหน่อยนะ อันนี้คือเป็นแต่แซบแค่เอาไว้แบ่งไว้ให้ลูกกันนะ นั่นละนั่นละนั่นละเอาแล้วบาปแล้ว
อืม
ของอยู่ในวัดนิดๆหน่อยๆโอ๊ย มะฮุงนี่มะละกอนี่เราเป็นคนปลูก อยู่ขอบสระนี่เราเป็นคนปลูกจะเอาไปตามบ้านกันนะ ไม่รู้เลยว่าตัวเองปลูกจากของสูง ละเมิดสิทธิ์
อืม
ลืมไปเอาละเอาโดยไม่ได้ขอครูบาอาจารย์ละ เอามาสะสมไปสะสมมาสะสมแต้มไปแต้มมาก็เลยเป็นเป็ด
อื
ไปวัดไหนก็เอาวัดนั้นพวกอย่างนี้นะ
ม อืม
เพราะว่ามันอยาก ของเขาตกหล่นอยู่ใกล้ๆกันก็ไม่ยอมคืนให้กันพวกนี้มันโลภ
อืม
เปรตเพราะอะไรเปรตเพราะว่ากินของฝาก กินของทานของยังไม่ได้ถวายพระ
อื มอืม
เพราะว่ามันอยากหลายมันอยากได้ก็แบ่งไว้เอามากินบ้านตัวเอง
อ๋อ
มันเป็นหลายอยู่ได้คนเป็นแบบนั้น ของเข้าไปฝาก เธอซื้อของไปเอาฝากไปวัดหน่อยเธอก็สาธุใช่ไหม บุญจะเอาบุญไหนมาให้เธอล่ะทีนี้แบ่งไว้บ้านเหรอบางทีไม่เอาไปด้วย นี่แหละมันก็เลยเป็นเปรต
ค่ะ สามช่อง
แต่ร่างกายไปวัดนุ่งขาวรอบแต่ว่าการปฏิบัติมันไม่มี มันไม่ได้ดูตัวเองมันไม่ปรงมันไม่วาง เอาเอาผ้าขาวบังหน้าเฉยเอาชุดขาวบังหน้าเฉย มือถือสากปากถือศีล นั่นแหละพวกอย่างนี้แหละ
อืม ค่ะ
มันเป็นเห็นผงชูรสอยู่ในบ้านเอาเอาละทีนี้ กูไปช่วยงานเอ้า กูยังไม่ได้ขอเจ้าของเขาเลยกูขโมยแล้วผงชูรสนั่นแหละมึงสะสมไว้ แล้วทีนี้เพิ่นให้ไปซื้อของมาใส่วัดไปทำบุญที่วัดโอ้อันนี้มันคือหลายแท้
เปรตสะสมของ
แบ่งกันละทีนี้แบ่งกันเอามาบ้านเลยไม่ได้ขอครูบาอาจารย์เลยทีนี้นะ นี่ล่ะ มันไม่มันเป็นเปรต มะม่วงโอ้ยขอในเด้อเออเอาพูดเองขอเอง
อืม
อยากหลายปิดเอาแล้วขอเอง มันสะสมไปสะสมมามันก็เป็นเปรต
อืมค่ะ